สวัสดีครับผม วันนี้คุณก็มาอยู่ช่อง ไม.บ่าวลาวนะครับผม วันนี้จะมาขายล้อนะครับผม เป็นล้อยอดนิยมนะครับผมสำหรับรถเก๋งนะครับ วันนี้จะได้ล้อพร้อมยางเลยนะครับผม อันนี้เป็นล้อ TE 37นะครับผม สีน้ำตาลนะครับผม
มีเสียงดนตรีให้ด้วยนะครับ
พร้อมยาง พร้อมยางราคา 7,500 บาทนะครับผม ใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับผมถ่วงล้อ4ล้อนะครับผม พร้อมใส่นะครับผม ได้ยางแต่ตัวนี้ไม่มีฝาให้นะครับ เสียงลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับอ๋อลืมบอก อันนี้เป็นล้อ TE 37สีน้ำตาลนะครับผมเลเซอร์แดงนะครับ ส่วนยางได้เป็นยางเบอร์ 195/55 R15 นะครับผม เป็นยางโตโยนะครับผม อันนี้เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เพราะว่าได้ทั้งล้อพร้อมยางนะครับผม สองล้อให้4ล้อแล้วก็มีชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับผม ถัดมาอันนี้ก็เป็นลายยอดนิยมเหมือนกันครับผมเป็นล้อ RE 30นะครับผม สีน้ำตาลน้ำตาลไหมนะครับผม อันนี้ได้ยางติดไปเป็นยาง Maxxis นะครับผม เบอร์ยาง 195/55 R15 นะครับ ส่วนตัวนี้ล้อ RE 30จะได้ฝาไปด้วยนะครับผมจะเห็นว่าล้อ TE 37จะไม่มีฝาแถมให้ด้วย ตัวนี้เข้ามาครบเซตเลยครับผมฝาครบเรียบร้อยนะครับผม แต่ปลอกกันสั่นเราไม่มีนะครับผมถ้าอยากได้จะซื้อแยกให้นะครับผม
ขายแยก
อันนี้ก็ราคา 7,500 บาทเหมือนกันครับผม ราคาเดียวกันกับวันนี้เลยครับผมไม่รู้จะนั่งตรงไหนราคาเดียวกันกับวันนี้เลยครับผมคุ้มมากต้องบอกว่าราคานี้คุ้มมากเพราะว่า เราซื้อล้อได้ทั้งยางไปด้วย ยางก็สภาพดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูปียางนี้ให้อันนี้ล้อ TE 37ได้ยางปีอะไรเนาะอะไรได้ยางปี 18นะครับผม สภาพพร้อมใช้งานเลยครับผมอ่ะถัดมาล้อ E 30เดี๋ยวดูปียางให้นะครับ อันนี้ได้ยางปี 20 เลยครับ ต้องบอกว่ายางใหม่มากครับ และดอกยังหนาเลยครับผมพร้อมใช้งานไม่มีบวมไม่มีดุ้งนะครับผมล้อยางดีเลยครับผมรอยก็แทบจะไม่มีเลยครับผม เอาไปล้างเหมือนได้ล้อใหม่เลยครับผม แต่ที่ถูกไปกว่าล้อใหม่ก็คือราคาประหยัดขึ้นนะครับ ถัดมาราคาจะแพงขึ้นอีกหน่อยนึง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นล้อ CE 28นะครับผมสีน้ำตาล อันนี้จะแพงขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะว่า ล้อของเขายังดีแล้วก็ยังใหม่ แล้วก็ยางของเขาก็ยังใหม่เหมือนกันครับผม ยางดอกหนาปึ๊กแล้วยางของเขาก็คุณภาพดีกว่า ตัวที่พูดมานะครับผมอันนี้เป็นยาง Hankook V12 นะครับ เบอร์ยางก็เป็นเบอร์ยางเดียวกันครับผม 195/55 R15 นะครับผม ปียางเป็นปียาง 19 นะครับผม ปี 19 แต่ว่าสภาพยางยังดีนะครับ อันนี้เป็น CE 28นะครับผมล้อที่พูดมาเป็นล้อ4รูร้อยนะครับผม อันนี้เป็นได้เป็นชุดแต่งแล้วก็ที่สำคัญเลยฝาล้อครับผมมีฝาล้อมาให้ด้วยครบ4ล้อเลยครับผม พร้อมติดตั้งนะครับผมใส่ตัวให้เรียบร้อยราคา 9,500 บาทนะครับผม สามารถต่อรองกันได้ อันนี้ก็ราคา 7,500 บาทก็สามารถต่อรองกันได้นะครับผมต่อมาอันนี้เลยครับผมล้อที่ผม ชอบมากเลย เสียงรถอันนี้เป็นล้อ SSW นะครับผม ต้องบอกว่าล้ออันนี้สวยมากแล้วก็ราคา พวกล้ออะไรค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผม ดูอันนี้แต่อันนี้ไม่ได้เป็นยางเบอร์ 195/55 R15 นะครับผมอันนี้จะได้เป็น ยางค่อนข้างเป็นยางเดิมติดรถนะครับ เบอร์มันนะครับผมเป็นยางเบอร์ 195/60 R15 นะครับ จากมิสเตอร์ยางโหลดนะครับผมสำหรับติดรถเดิมๆนะครับผมชุดยางจะเป็นชุดยางเดิมนะครับผมเป็นชุดยางธรรมดานะครับผม ยางก็จะติดเป็นยางค่อนข้างดีนะครับผมเป็นยางโตโยนะครับผม โตโย CF2 นะครับผม เป็นยางปี 19 อันนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันครับผม เราค่อนข้างคัดยางมาให้ โดยเฉพาะเลยครับผม บางทีเราก็เทิร์นมาแต่ล้อเราก็ไปติดยางสปริงมาให้ใส่นะครับหรือว่าเวลาซื้อไป มันจะได้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมราคาประหยัดอันนี้ก็ราคา 9,500 บาทนะครับผม ราคาเดียวกันกับ CE 28เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นยางปี 19 นะครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ จ้าอย่าลืมถ่าย ฮะ ข่อยบอกไว้ไรเองเขาจะลืมถ่ายเนาะ บอกไม่ไปแล้วได้ป่ะนี้ลืมเบิด นี่นะครับผม อันนี้เป็นล้อ SSW นะครับผมจุบลมเป็นจุบยางฝาก็จะได้นะครับผมเป็นล้อ4รูร้อยนะครับผม อันนี้ เป็นอันนาเอาไซด์นะครับผมด้านนอก โตโย CF2 นะครับผมเบอร์ยาง 195/60 R15 นะครับเป็นยางเดิมติดรถอันนี้ปียางสัปดาห์ถือว่าใหม่นะครับผมใกล้จะเป็นปี 20 แล้วเพราะว่าสัปดาห์ที่ 50 นะครับผมเหลืออีก 2 สัปดาห์ ก็จะเป็นปี 20 แล้วนะครับ ดูให้ดูลายยาง ลายยางค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผม อันนี้เป็นลายยางชุดแรก ตัวนี้ 9,500 บาทนะครับผม ราคาต่อรองกันได้นะครับ สี่วงมีฝาทุกวงนะครับผม ใส่ให้พร้อมถ่วงให้เรียบร้อยนะครับผม ล้อตัวนี้สามารถใส่กับน็อตเดิมได้นะครับผม ถ้าเป็นรถฮอนด้านะ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูลายยาง อันนี้ CE 28 ราคา 9,500 บาท อันนี้เบอร์จะเป็นเบอร์ 195/55 R15 แล้วนะครับผม อันนี้จะไม่ใช่เบอร์เดิมติดรถแล้ว นี่ครับผม เป็นฮันคุก V12 นะครับผม นี่จะได้ชุบแต่งมีฝาให้ด้วยแล้ว ล้อเป็น 400 หมดเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูลายดอกยาง ตัวนี้เป็นยางฮันคุก V12 ยางค่อนข้างพร้อมใช้งาน ยางปี 19 นะครับผม ไม่มีรอยแตกร้าวครับผม เพราะว่ายางเราคัดมาอย่างดีนะครับ มาดูได้ครับผม ยางดีทุกเส้นเลยครับผม ฮันคุก V12 เป็นยางปี 19 ครับผม เนี่ยครับ ผ่านอันนี้ ถัดมา อันนี้ก็จะราคาถูกหน่อย อันนี้เป็น RE 30 นะครับผม ทำไมบางคนอาจจะถามว่าทำไมล้อมันคล้ายๆกัน ทำไมราคามันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาที่เขาเทิร์นมา พวกนี้ราคามันจะสูงนะครับ เขาก็เลยตั้งราคาให้มันสูงขึ้น ส่วนนี้ราคาเขาเทิร์นมา มันจะต่ำกว่า อันนี้เขาก็เลยตั้งราคาให้มันต่ำลงกว่านะครับ อันนี้ได้ชุบยางนะครับผม เป็นล้อ RE 30 นะครับผม ได้เป็นยาง Maxxis นะครับผม Maxxis i Pro นะครับ เป็นยางปี 20 อันนี้ก็ยางดีเหมือนกันครับ ไม่มีรอยบวม เดี๋ยวให้ดูลายยาง พร้อมใช้งานเหมือนกันครับ อันนี้ก็ ให้ดู T37 นะครับผม เหมือนเดิมครับ เบอร์ยาง 195/55 R15 นะครับผม ส่วนอันนี้ T37 เบอร์ยางก็อันเดียวกันนะครับผม ตัวนี้เป็นโตโย DRB ประมาณนี้ครับผม หากท่านใดสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม
ก่อนจบรายการครับ ขอขอบคุณสนับสนุนโดยคาราบาว แล้วก็อิมอะไร สปอนเซอร์ครับ
สนับสนุนอะไร ซื้อเองทุกบาททุกสตางค์ ประมาณนี้ครับผม อันนี้นะครับผมเป็นล้อเลนโซ่นะครับผม เป็นล้อลูกค้าใส่ไปแล้วลูกค้าไม่รู้สึกลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นล้อใหม่นะครับผม เพิ่งใส่ไปประมาณไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ2 หรือ 3 เดือนได้นี่แหละ ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อใหม่ สภาพยังดีๆเลยครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับผมวันนี้ได้ราคามาเขาขาย ราคาประมาณเท่าไหร่นะ 24,000 24,000ตกวงละ 6,000วงละ 6,000 บาทนะครับผมแต่ล้อนะครับล้อเลนโซ่6รู 6รู139นะครับล้อเลนโซ่แท้ๆเลยนะครับผม Made in Thailand นะครับผม เจแปนนี่มันญี่ปุ่นแล้วครับ นี่นะครับล้อแท้ แท้เลนโซ่เลยครับล้อใหม่ๆเลยครับผมไม่มีรอยไม่มีรอยสักล้อเลยทำการจอดถอดจุ๊บออกแล้วมาขายเป็นล้อมือสองไม่ต้องเอาไปทำอะไรมากเลยครับเอาไปใส่ได้เลยเหมือนล้อใหม่เลยครับนี่ไม่มีรอยอะไรเลยครับสามารถมาดูได้ราคา 24,000 4 วงนะครับมีแต่ล้อไม่มียางนะครับผมเป็นล้อแท้ๆเลยครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับผม